อ่าในช่วงที่เกม FIFA Online สามกำลังจะถึงทางตัน และผมรู้ว่าพวกคุณกำลังหาเกมใหม่เล่น ผมขอแนะนำ FIFA สิบเจ็ด เกมฟุตบอลสุดมันเร้าใจใหม่ล่าสุดจากค่าย อี เอ Sports แล้วถ้าหากว่าคุณกำลังที่จะมองหาการ์ดเทพๆหรือเติม coin เกม FIFA สิบเจ็ด ที่นี่เลย เออที่นี่ไม่มีขายนะฮะ แล้วมึงจะพูดทำอะไร แต่ถึงว่ามันจะเป็นอย่างนั้น หัวร้อน Gaming Gear ก็ยังไม่หายไปไหนยังอยู่ที่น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 ี่หัวร้อน Gaming Gear gaming gear ของแท้ราคาถูกที่นี่เลย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่กับรายการ wannabeFIFA กับผมมิสเตอร์จอนนะครับ วันนี้มา Pack Opening กันในอ่าแพ็คของแพลตตินั่มตุลาคมนะครับ มันก็เดิมๆอะนะ เรียกได้ว่ามันก็ไม่ต่างจากเดิมสักนิดนอกจากมีกล่องม่วงๆที่มีเลข สามสิบแปะอยู่ข้างหน้านะครับ ไอดีนี้ครับสนับสนุนมาโดยน้อง Poom นะครับ ขอบคุณด้วยนะสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยนะไม่อยากพูดมากนะครับ นี่ก็หน้าตาเดิมๆคุ้นเคยนะ top เจ็ด สิบ สามสิบ ห้าสิบ นี่มีเงิน สามสิบ ล้าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิด top ห้าสิบ ก่อนแล้วกันนะ สี่ใบนะครับผมขอให้โชคดีนะครับ กาเลเบลรัวๆไป จัดมา
Okay.
อาซา นี่ไง นี่อ๋อใครวะเนี่ยนะเก้าล้านเองว่ะ ราคากาเลเบลก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านสลับสองตัวแล้วกันครับสามใบ จัดงามๆ
Look, look, man, I'm the one they all fear. I was the man of the year last year.
ป๊อกบา โอ้ยอันดับสามว่ะ ไม่น่าสลับเลยกู โอ้ฮูโกโยลิส นี่ โอ้โห โรนัลโด โอเค อยู่ข้างล่างเนี่ยตัวสุดท้ายเลยว่ะ โอเคอยู่โรนัลโดนะ top สามสิบนะครับ มาดูกล่องม่วงนิดนึงฮะลืมลืมเปิดนะครับ ลืมเปิดฮึบโอ้ไม่ work ครับสองกล่องเลยว่ะ มาโรนัลโดก็แพงสุด ขอสลับอีกกันแล้วกันนะเผื่อมาอีกนะ มาสองใบรัวไปเดบรอยเนี่ย ลามอสโอ้ top สิบสองใบ กาเลตเบลยังไม่มานะ ขอหน่อยนะ จัดมาฮึด
Call me on my cell phone.
กิส มัน
Late night when you need my
เออค่อนข้างที่จะติด boost นะ ตัวนี้อีกใบหนึ่งฮะ โอ้วิดเอาอะค่อนข้างไปทางล่างๆกลางๆนะ มา top เจ็ดสุดท้ายแล้วฮะ คลิปนี้ไม่น่าจะยาวนานสองใบสุดท้าย จัดมาฮึดอาราบา โอ้โห มืดมันเลยว่ะโอ้โธอีกใบฮะ กาเลเบล
Okay.
วิดเทาอีก โอ้
Voy a cantar esta canción.
ก็ราคารวมๆที่คำนวณมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้แค่สามร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่นะ รู้สึกมีแพ็คเงินซื้อหนึ่งแถมสองมานะครับก็ ไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็เปิดได้แค่นี้นะครับก็ขอบคุณทางน้องภูมิด้วยที่ส่งมา คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นแพ็คอะไรไว้เจอกันบาย <laughs> มาครับผมบวกแปดโรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดปีสิบยู